闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら。
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนั้นด้วยนะครับอยู่ผมกับเฮียวรินนะฮะในรายการเจาะประเด็นหลังดูกันในวันนี้นะครับซึ่งประเด็นวันนี้ตอนที่ 12 เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามันจะต้องเป็นประเด็นระหว่างยูจิแล้วก็จุนเปเพราะเมื่อยูจินะครับรู้ว่าโรงเรียนของจุนเปนั้นกำลังเกิดอันตรายเกิดขึ้นก็เลยรีบบึ่งไปทันที แม้ว่าพวกนานามิจะห้ามไว้ก็ไม่ฟังเมื่อยูจินะครับผมมาเห็นจุนเปก็เกิดการต่อสู้ระหว่างมิตรภาพมันเกิดขึ้นนะครับเพราะทั้งสองคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วโดยพลังไสยเวทของจุนเปก็คือการใช้พิษนะครับโดยผ่านออกมาทางชินิงามิแต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรยูจิได้เลยนะครับเพราะว่ายูจิในตอนนี้นั้นกำลังโกรธมากๆเพราะว่าเขาในตอนนี้นั้นยังไม่รู้ถึงสาเหตุว่าทำไมจุนเปถึงได้กลายเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นยูจิจึงตั้งสตินะครับผมแล้วก็ถามจุนเปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จุนเปก็ได้บอกว่าแม่ของเขานั้นถูกฆ่าตายเพราะมีคนเอานิ้วสคุนะมาไว้ที่บ้านของเขาเมื่อยูจิได้ทราบเรื่องทั้งหมดนะครับก็ใจเย็นลงแล้วก็ชวนจุนเปเนี่ย เข้าโรงเรียนไสยเวทด้วยกันนะครับเพื่อตามหาคนร้าย แน่นอนครับทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวยแต่ในขณะนั้นน่ะมาฮิโตะก็มาพอดี นอกจากจะเข้ามาโจมตียูจิแล้วก็ยังมาแปลสภาพให้จุนเปเนี่ยกลายเป็นปีศาจคำสาปด้วยนะครับนั่นนะฮะทำให้ยูจิเนี่ยโกรธมากๆแบบโกรธเลย ก็เลยร้องเรียกให้สุคุนะช่วยนะครับช่วยรักษาจุนเปให้หน่อยแต่ว่าสุคุนะนั้น ก็ไม่ช่วยนะครับแถมยังหัวเราะอีกด้วยทำให้ตอนนั้นยูจิได้รู้เลยว่ายังไงคำสาปก็คือคำสาปไม่มีวันที่จะมาอยู่ข้างเดียวกับเขาแน่นอนจึงระเบิดความโกรธอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับจนสามารถที่จะ ทะลวงไปถึงวิญญาณของมาฮิโตะได้เลยจากนั้นการต่อสู้ที่แท้จริงก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับถึงจะดูเหมือนว่ามาฮิโตะจะได้เปรียบนะครับแต่ว่ายูจิในตอนนี้นั้นไม่สนอะไรแล้วนะครับสนเพียงอย่างเดียวก็คือต้องฆ่ามาฮิโตะให้ได้แต่ว่ามาฮิโตะก็ไม่ใช่อ่อนๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าเคาน์เตอร์เตรียมสวนกลับนะครับแต่ว่าโชคดีหน่อยที่ว่านานามิมาช่วยไว้ก่อนจากการต่อสู้ในตอนที่แล้วที่นานามิได้ต่อสู้กับมาฮิโตะนะครับเขาได้บอกว่าเขาไม่สามารถที่จะโจมตีมาฮิโตะได้ แต่ว่าพระเอกของเรายูจิสามารถโจมตีได้นะครับและแล้วการต่อสู้ tag team เพื่อปัดเป่ามาฮิโตะนะครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นเอาว่า คลิปนี้มันก็จะเหมือนการ spoil แปลกๆนะครับเพราะว่าตอนที่ 12 นั้นจะเป็นแบบจะมีแต่การต่อสู้นะครับประเด็นมันเลยไม่ได้เยอะมากมายนัก โดยประเด็นจะอยู่ที่พลังของยูจินะครับที่สามารถโจมตีได้ไปถึง ดวงวิญญาณนะครับผมแล้วก็ความแข็งแกร่งของมาฮิโตะนะครับที่ขนาดยังไม่ได้ใช้ไสยเวทกลางอาณาเขตนะครับก็ยังแข็งแกร่งขนาดนี้ แล้วก็ความเจ้าเล่ห์ของสุคุนะนะครับเพราะว่ามีแค่สุคุนะเท่านั้นที่สามารถ จำสัญญาของ ตัวเองกับยูจินะครับซึ่งยูจิเนี่ยจำไม่ได้แล้วเป็นข้อตกลงระหว่างยูจิแล้วก็สุคุนะนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยแบบว่ามันแบบมันมากๆนะครับแล้วก็คือพี่ยูจิของเราเนี่ยอึดจัดๆแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามาฮิโตะจะหลอกใช้จุนเปขนาดนี้เนี่ยสงสารเลย นะครับผมประเด็นก็มีเท่านี้แหละนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็รอคลิปใหม่ๆนะฮะก็คือช่วงนี้ก็ทำแต่เมะเรื่องนี้เพราะว่ายังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะฮะเรื่องอื่นมาแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกรายการอื่นๆของเราก็มีเยอะแยะนะไม่ได้ทำเลย บ้าเอ้ยอยากให้เราทำอะไรนะครับผมก็ซ่อนเม้นในใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าตามโพสต์หรือว่าในเพจก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม